สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทีน่ามาอัปเดตสวนที่ได้รั้วใหม่นะคะเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันที่สอง ที่เขามาทำเห็นไหมคะ ตรงดิ่งเลย นี่เห็นไหม ด้านในก็จะมีพื้นที่ให้ทีน่าเพิ่มไปอีกประมาณหนึ่งเมตร นี่ อันนี้รอยรอยเก่านะคะเพื่อนๆนี่รอยตรงเนี้ยรอยเก่า รอยรั้วเก่า อันนี้คือรั้วใหม่ นี่นะคะ มาดู ดูแล้วมันก็ดูดีเนาะ ดูสะอาดสะอ้านตาดีค่ะเพื่อนๆ เจ้าของฟาร์มเขาก็สั่งมาแล้วก็จัดการ คนเขาก็มาทำ วันนี้เป็นวันที่สองนี่ วันที่สองก็เริ่มได้ขนาดนี้แล้วค่ะเพื่อนๆ เมื่อวานนี้ได้สามสี่พาโนวันนี้ได้อีก นี่ นี่นะคะ บ้านของทีน่าก็จะยาวๆนั่นนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ เอามาอัปเดตให้ดูว่าเป็นอย่างไร นี่ มันก็ดูดีนะ แต่พรุ่งนี้น่ะเขาว่าคงไม่เสร็จหรอก เพราะว่ามันมันมีอะไรที่จะทำอีกเยอะ แล้วเขาบอกว่าเวลาขุดน่ะ มันไปเจอ เจอพวกก้อนหงก้อนหิน มันมันเขาเทถนนตอนนั้นไง นี่แหละ แล้วทีน่าทำอะไรรู้ไหมคะ วันนี้ทีน่าเอาบ้านผักเอา greenhouse ลง เห็นไหมคะนี่ เนี่ย นี่ ทีน่าจะต้องเอาลงให้หมดเลยวันนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะช่วยทีน่าย้าย ทีน่าก็เลยรีบจัดการซะ วันนี้เอาลงแล้วก็จะเหลือแต่โครงนะคะ แล้วทีน่าก็จะย้ายเข้าไปในบริเวณสวนของทีน่าเอง ตรงนี้จะไม่ใช่สวนเราแล้วไง เราก็จะย้ายไปวางไว้ตรงนั้น แต่ส่วนว่าจะเอาไว้ตรงไหนเราก็ยังไม่รู้ มาดูว่าเขตแดนมันอยู่ตรงไหน นี่เห็นไหม เขตแดนนี่จะอยู่ตรงนี้นี่ อยู่ตรงนี้เขตแดนนี่อยู่ตรงนี้พอดีเลย ตรงดิ่งมานี่เลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยทีน่าก็จะ มันก็เสียสวนบางที่ไป แต่ว่าทีน่าก็ได้ด้านข้างมาเพิ่ม ก็ถือว่าโอเคละ เพราะว่าอันนี้มันก็เยอะเกินไปสำหรับทีน่าเนาะ มันเป็นห้องนอน นั่นเป็นห้องน้ำ นั่นก็นี่เป็นหน้าบ้านอยู่ฝั่งนู้น โอเคนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน ทีน่าจะต้องทำอะไรอีกเยอะ เรี่ยวแรงก็ไม่ค่อยมีแล้วนะ เวลาก็ไม่ค่อยมี